อ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่า จะ สวัสดีด้วยกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับก็ห่างหายกันไปนานมากๆนะครับสำหรับการเติมเกมฟรีของเรานั่นเองนะใครที่อยากย้อนไปดูอันนี้ผมทำคลิปล่าสุดเลยนะครับก็คือเติมเกม Free Fire นะครับใช้เงินไม่ถึง ห้า บาทด้วยซ้ำนะครับเราได้เพชรมาประมาณ สองร้อยหกสิบ เพชรนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะเพื่อนๆตามไปดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปใครที่อยากไปเติมนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าในคลิปนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับตอนนี้ก็อยู่ในมือถือ iOS นะครับบอกไว้ก่อนนะครับอยู่ในมือถือ iOS นะครับส่วน Android นะครับเพื่อนๆต้องไปตามใน คลิปเติม Free Fire นะครับซึ่งเป็น Android ที่เราทำนะแต่คลิปนี้นะครับจะเป็นของ iOS นะทุกคนอ่านี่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  iOS อ่านี่นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆจะต้องมี True Money Coin ครับซึ่งเราจะใช้ True Money Coin นี่แหละนะในการเติมเงินเข้า Roblox ของเรานั่นเองไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้ไหมถ้าไม่สามารถทำได้คลิปนี้จะไม่ถูกเผยแพร่ออกมานะทุกคนก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับที่ True Money Wallet ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับใครที่ยังไม่ดาวน์โหลด True Money Wallet เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับตอนนี้นะครับเราก็กดเข้ามาที่ TubeBuddy Wallet ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสังเกตดูนะ TubeBuddy Wallet ของเรามีแค่ เก้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ไม่ถึง ยี่สิบ บาทไม่ถึงขั้นต่ำด้วยซ้ำนะวันนี้นะครับเราจะมาดูกันดีกว่าที่เพื่อนๆมีจะต้องมี True Money Coin นะครับสังเกตคอยที่เป็นเหรียญสีเหลืองๆนะครับที่มี True Money Wallet อยู่ตรงกลางนะเขียนคำว่า True Money Coin นะครับเรากดคลิกเข้าไปได้เลยนะซึ่งในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ใช้นะครับเหรียญจะหมดอายุนะทุกคนเออนะเหรียญมีหมดอายุด้วยนะครับ True Money Coin ของผมนะก็จะหมดวันที่ สามสิบ กันยายนนะ สี่ร้อยสามสิบเก้า point อ่ะทุกคนโอ้โหใครไม่ใช้นี่ก็ ถือว่า เสียหายนะทุกคนหลุบมากๆนะทุกคนเออนะก็ขาดทุนแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะก่อนอื่นเรากดมาที่คำว่าแลกคอยนะครับตัวที่เราจะทำก็คือเราใช้มือถือ iOS ใช่ไหมเราก็จะใช้ กดคลิกดูทั้งหมดนะครับจะเป็นตัวที่สองเลยนะอ่าก็จะเป็น App Store นะครับใช้ ยี่สิบ คอยแลกสิทธิ์รับเงินคืน ยี่สิบ บาทอ่าตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะก็จะใช้ตรงนี้นั่นแหละนะครับในการเติม Roblox นั่นเองนะครับเกมนี้เขาบอกไว้ว่าเงินคืน ยี่สิบ บาทเมื่อซื้อแอปเติมเกมบน App Store และทำการชำระเงินผ่าน True Money ไม่มีขั้นต่ำอ่าไม่มีขั้นต่ำด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถทำได้ไหมนะครับสิทธิ์นี้ก็หมดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะกดคลิกแลกคูปองได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูนะจะสามารถแลกได้ไหมอ่าตอนนี้นะครับเราได้ทำการแลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูที่แอป Roblox ได้เลยเกม Roblox ของเราได้เลยนะ ตอนนี้นะครับผมก็กดเข้ามาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะเรากดคลิกมาที่เหรียญสำหรับการเติมได้เลยนะ ใครที่เติม Roblox บ่อยๆคงจะรู้นะอ่านี่ ถ้าไม่รู้ก็จะอยู่ด้านบนสุดนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถทำได้ไหม ตอนนี้ยอดล่าสุดของผมนี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ Robux นะอ่าแต่ถ้าเราจะทำการเติมเรามีทุนเท่าไหร่ มีขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ บาทอ่าเดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถเติมได้ไหมก็มี ยี่สิบ บาทพอดีนะ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถทำได้ไหมนะครับ กดคลิกที่ตัวที่เราจะทำการเติมนะ ผมจะเติมอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะทุกคน เดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถทำได้ไหม หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดยืนยันนะทุกคนอ่ายืนยันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถซื้อได้ไหมยืนยันตรวจสอบเอ่อไม่ใช่ตอนนี้ได้ไหมไม่จะเติมได้ไหมทุกคน Android เท่านั้นนะตอนนี้เอาใหม่เนี่ยทุกคน ซึ่งเงินของเราไม่พอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เราได้ทำการซื้อไปแล้วนะ อันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรนะ <laughs> เงินไม่พอนะ ตอนนี้เราเพิ่มมาดีกว่านะ เผื่อมันได้เงินคืนเหมือนเดิม อ่ะก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่ได้ก็คือเราจะไม่ลงคลิปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถทำได้ไหม ตอนนี้ผมบวกเงินเพิ่มเข้ามาในในบัญชีนี่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เราจะซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถทำได้ไหมนะมันอาจจะต้องมีเงินถึงนะทุกคนถึงจะสามารถรับเงินคืนได้ อันนี้ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้ไหมนะ มาลุ้นมาลุ้นนะทุกคน อ่าเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าจะได้รับเงินคืนไหม อันนี้ตอนนี้เราได้ทำการเติมไปเป็นที่เรียบร้อยยอดเงินของผมเลยอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบห้าสตางค์ทุกคน <laughs> โอ้โห เดี๋ยวมาดูนะ จะเป็นยังไง มาดูที่ TubeBuddy Wallet เหมือนเดิม อ่าตอนนี้เงินเปลี่ยนแปลงไหมเอามาดูที่รายการของเรากันดีกว่าอ่าแสดงว่าเกมนี้นะทุกคนเราจะต้องมียอดถึง ยี่สิบ บาทขึ้นไปนะทุกคนหรือยอดที่กำหนดหลังจากนั้นเราจะมีสิทธิ์นะครับได้รับเงินคืนอยู่ที่ ยี่สิบ บาทอ่าได้ทำการเติมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าสำหรับตรงนี้นะครับเราก็หมดไปทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์ บาทนะครับในการเติม Robux ของเราเดี๋ยวมาดูนะว่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าทุกคนอ่ะเพิ่มขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากที่เราได้ทำการเติมใช้เงินไปแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับในการเติมเข้า Roblox นะครับที่เป็นเหรียญ Robux นะเออเราก็ได้ทำการเติมไปไปที่เรียบร้อยนะใครที่จะทำตามนะทุกคนอย่าลืมนะทุกคนเพื่อนๆต้องซื้อ coin ก่อนนะ <laughs> อย่าไปทำตามซื้อทันทีนะก็คือเราจะต้องทำการซื้อ coin ก่อนนั่นเองตัวที่เป็นสำหรับบัตรใช้ ยี่สิบ coin แลกอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะฮะทุกคนเออเราจะต้องซื้อตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะสามารถซื้อได้อีกไหมนะมันอาจจะสามารถซื้อได้เรื่อยๆก็ได้นะเดี๋ยวมาดูนะอ่ะไม่สามารถซื้อได้แล้วนะสามารถซื้อได้แค่หนึ่งรอบเท่านั้นโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะใครที่จะทำตามผมนะในเดือนนี้นะครับเดือนสิงหานะครับไปเดือนสิงหาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับใครที่จะทำการเติม Robux นะครับเกมนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเจอกันคลิปหน้าใครที่อยากเติม TrueMoney Wallet ผ่าน Free Fire ก็ใต้ล่างคลิปได้นะทุกคนทำตามใต้ล่างคลิปได้เลยสามารถเติมได้แน่นอนเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ